ค่ะ
ส่วนที่โคราชครับนะคุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยพบเบาะแสคนร้ายที่ไปเผาร้านสะดวกซื้อ แล้วก็จี้ชิงทรัพย์ไปแล้วนะฮะเนี่ยเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมจู่ๆเนี่ยเขาเอา
ค่ะ
แอลกอฮอล์เนี่ยกดออกมาแล้วก็เอาไฟแช็กจุดเลยฮะ
โอ้
น้องพนักงานตรงเคาน์เตอร์ก็งงเลยพี่พี่ทำทำไมอ่ะหลังจากนั้นดูครับเอาปืนมาขู่บอกให้น้องพนักงานเนี่ยเอาเงินใส่ถุงผ้าด้วย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชม สิ่งที่เขาได้ไปนะครับคือเงินสดประมาณ หกพัน บาทเหล้าหนึ่งกลมเครื่องดื่มชูกำลังสองขวดกระเป๋าหนึ่งใบโอ้กระเป๋ายังจะเอาเหรอฮะ
อืม
คือพนักงานเนี่ยก็ไปแจ้งความที่สภ.โพกลางนะครับอยากให้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ข้างโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศถนนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประตูหนึ่งครับ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ครับ ผู้กำกับการสภ.โพกลางครับก็เปิดเผยถึงความคืบหน้านะครับบอกว่าหลังเกิดเหตุชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ก็ไปดูถนนบริเวณที่คนร้ายก่อเหตุเนี่ยคือผู้กำกับบอกว่าคือมันเปลี่ยวนะจุดนั้นเนี่ยมันเปลี่ยวแล้วก็มันเลยทำให้คนร้ายเนี่ยสามารถฉวยโอกาสลงมือได้
ค่ะ
ชุดสืบสวนครับแกะรอยเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายตามกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเบื้องต้นเชื่อว่าคนร้ายที่ลงมือมีคนเดียวก็คือคนในคลิปนี่แหละที่ไปจุดไฟเผาแล้วก็
ค่ะ
เอาของไปเนี่ยนะฮะตอนนี้พอทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วครับมั่นใจจับตัวได้เร็วๆนี้แน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ